ฟังนี่เสียเจ้าแม่บัวลอย
ขอเสียงเจ้าแม่บัวลอยหน่อยเร็ว
อ
ออก
มาแล้ว ออกมาแล้วโว้ยพี่น้องจะไปต้องจับบอกว่าคู่นี้มันมันจริงๆมันจริงๆทำมันกันมาทำมันกันมาอันตรายทั้งคู่บอกว่าน้ำกระจุยกระจายไปละอองไฟฟ้าเขาหัวเจอว่าเอาหนึ่งยาสอนแบบว่าไล่ฟัดไล่กันไล่บี้ไล่ขยับตีไล่ใส่กี้กันก็ไม่ไว้หยอวางหลดละไอเด็ดขาดไม่หลอมละลดละไอเด็ดขาดบอกว่าในนามว่าเจ้าแม่ว่าเออบัวลอยจะอยู่ร่องน้ำใดอยู่ฝั่งนี้จำปาเหือสวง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 น้ำกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาแล้วโว้ย
เอาละเว้ยกระเด็นเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายกันมาแล้วรู้ว่าเจ้าแม่บัวเอ๋ยบัวลอยบัวเอ๋ยบัวลอยหนึ่งเดียวของน้องของน้องขาจะอะไรอันไล่วันไล่กี้จับปลาเหือสวงไปลินคิงนาวาน้ำเพชรเจริญทรัพย์ได้หรือไม่มาดูซิว่าล่องน้ำแดงในนามของเจ้าแม่บัวลอยสาวงามแห่งเมืองโพนสาสาวงามแห่งโพนสาถ้าบ่อจะไล่อัดไล่วันไล่กี้จำปาเหือสวงได้หรือไม่ได้
เอาเราไม่ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ขนาดนี้หูละสมันเกินเสมอกันดูไม่ออกบอกว่าได้ใครอยู่กันไปใครจะอยู่ใครจะไปกันในเซียนจะอยู่ลูกมูจะอยู่ตึกเซียนจะสะอึกหรือมูจะเฮียหูชีแดงเฮียแสงดูไม่ออกบอกว่าได้ใครเป็นหมูเป็นจ่าเป็นบัวหรือได้เบอร์ขนาดนี้ไรทีไรทีเจ้าแม่บัวลอยเริ่มนาทีเริ่มบทเริ่มเบียดเริ่มเสียสีไปมาติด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 จนจนคอดูไม่ออกบอกมาถูกแล้วเนาะใครดีใครอยู่
ร้อยเมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้จำปาเฮือช่วงตีแหงแสงออกมาจำปาเฮือช่วงตีแหงแสงออกมาส่วนอีกลำหนึ่งเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยตีแหงแสงกี้ตีแหงแสงกี้ประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยบัวลอยจะแซง
บัวลอยจะแซง
บัวลอย
จะแซง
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 บัวลอย
พรวดเข้าเส้นชัย
หนังชีวิตมาแล้วพี่น้องหนังชีวิตมาแล้ว
ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
เขาต้องได้ตืมเฮือแล้วเพียงนี้พี่น้อง
ไหวพี่น้องป้องป่ายเบิ้งดีๆดูเสือเฮือ
ชัยยาเชื่อผมไหมถ้านามสกุลยาวแล้วมันชนะถ้านามสกุลยาวแล้วชนะ
เกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ เป็นเรือในร่องน้ำแดงในนามของเรือ
เจ้าแม่บัวลอย
โพนสาซิตี้
ประชาสัมพันธ์
เสียตีธีรพงษ์พระศรีอัครา
นามสกุลเก่าอยู่ยังจำได้อยู่
ประชาประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์หาเจ้าของ
เออ